สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ก็เรามาอยู่ในเกม FFBE นะครับ War of the Vision นะ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องค่าพลังของอาวุธนะครับ หรือการใช้ seal ในการเพิ่มค่า Attack ของอาวุธ หรือค่า status ต่างๆของอาวุธ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยแล้วกันว่าอาวุธที่เราอัพเนี่ยเราควรใช้ seal หรือไม่ใช้หรือใช้แล้วออกมามันจะเป็นยังไงเนาะก็ มาดูอาวุธของผมกันดีกว่า จริงๆผมได้ทดลองตีอาวุธไว้เยอะพอสมควรเลยฮะ เอาเฉพาะอันที่เป็นอาวุธ craft แล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดนี้จะมีไม่นับ Metal Slayer กับExcalibur ที่ค่าพลังมัน fix เนาะ ก็มี 4 อันนะครับที่เลเวล 50 ตอนนี้ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยว่า ออกมาเป็นยังไง เราดู Golden Blade ก่อนนะครับ อันนี้ Golden Blade เนี่ย ผมใช้ ค้อนไป 6 อันด้วยความ หัวร้อนของผมเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีว่าการใช้ค้อนควรจะใช้ยังไงนะ ก็คือเห็นไหมครับว่าลบไป 18 ก็เหลือ 161 เอง 161 จาก 226 ถือว่าน้อยนะครับ อันนี้นะครับ หอกที่มีให้ฟาร์มอยู่ตอนนี้นะครับ 63 จาก 117 นะครับ ก็ถือว่าแย่นะครับ หรือ Mithril Core ครับ นี่ครับ 63 จาก 92 ครับ ก็แย่เหมือนกัน นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ 141 จาก 207 ครับ ผมก็เลย คิดว่า เราควรจะมาดูกันครับว่าเราควรจะทำยังไงกับมันดี ทีนี้ เราแก้ได้ไหมหลังจากที่เราทำอาวุธมาเสร็จแล้ว แล้วเราตีแล้วมันไม่ได้ค่าอย่างที่ต้องการก็มีวิธีแก้นะครับ 2 วิธีก็คือ 1 คือทุบมันทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ขึ้นมันใหม่ แต่ว่าวิธีนี้ไม่แนะนำให้ใช้กับอาวุธที่มากกว่าบวก2ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณทุบอาวุธมากกว่าบวก2ออกไปเนี่ย คุณจะเสียสมุด ที่ใช้อัพครับ เพราะอะไร เพราะว่า เมื่อเราทุบอาวุธที่มากกว่าบวก2เนี่ยครับ มันจะคืนอาวุธที่ขั้นต่ำกว่าออกมา อย่างเช่นสมมุติเรามีอาวุธบวก3เราตีมันก็จะได้อาวุธบวก2ออกมา2อัน แต่อาวุธบวก2เนี่ยครับ มันแค่เลเวล1ซึ่ง มันไม่คืนหนังสือที่ใช้อัพ ก่อนรวมมาให้ เพราะฉะนั้นเราจะขาดทุนนะครับ ถ้าใครจะทุบ จริงๆเนี่ย ก็ขอแค่ทุบแค่บวก2พอ หลังจากนี้ให้รอ patch ที่มันสามารถเลือก type ของอาวุธได้ดีกว่า ส่วนวิธีทั่วไปที่คนทั่วๆไปก็ทำก็คือใช้ reset นะครับ ก็คือใช้ค้อนอันนี้แหละครับในการ reset แต่ว่า พอเรา reset ไปเนี่ย มันจะไม่คืนหินนะครับที่ใช้อัพ แล้วก็ไม่คืนค้อนหรืออะไรก็ตามที่เราใช้ไปแล้วทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนทำนะครับ เพราะว่า ค้อนก็แพงเนาะไอของรีนี่ก็แพงเหมือนกัน ค้อนนี่ รู้สึกว่าจะ 1,800 แต้ม arena แล้วก็ค้อน ของรีนี่อันละ 2,000 มันก็ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าอยากได้ค่าเต็มจริงๆก็ ควรจะทำ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูเลย เพราะว่า Golden Blade ของผมเนี่ยบวก 5 แล้ว แล้วค่าพลังขนาดนี้นี่ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เลย อ่ะ ลองดูแล้วกันเนาะ รีเลย มันก็จะขึ้นบอกนะครับ ว่าใช้อะไร อันนี้คือกดตรงนี้คือดูว่า เป็นของที่ได้มาจากไหน อันนี้คือบอกมาว่าเราได้มาจาก PVP หรือว่าได้ใน Arena นะครับ เรากด reset เลย ปั๊บ เขาก็จะเตือนว่า ถ้ามา reset แล้วมันเอาคืนไม่ได้นะ จะทำจริงๆไหม สรุปเราก็ทำนะครับ กลับไปที่เลเวล 1 นะครับ ทีนี้พอเรา enhance นะครับ อัพเลเวลมันเนี่ยครับ เราก็ เลือกใช้ได้เลย โอ้เอาทีเดียว 50 เลเวลได้เลย ก็ลองดูไหม ก็แนะนำว่าให้ใช้ Seal นะครับในการอัพ ก็1เลเวลจะใช้เท่าจำนวนนั้นอัน ก็เราอัพ 50 49 เลเวลคือ1ถึง50 ก็คือใช้ 49 อัน ควรจะใส่เพิ่ม HP ไปด้วย แต่ผมว่ามันเปลืองนะ คือจริงๆแล้วเราไม่ควรจะอัพทีเดียว 10 เลยแล้ว เอาให้ HP เต็มก่อน เอาสัก 10 เลเวลก่อนแล้วกันครับ มาตรฐาน ถ้า HP เต็มแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่อง Seal Attack แล้วกัน แล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงในการไม่ติดด้วยในรอบเดียว <laughs> นะ เพราะว่าการ enhance เนี่ยเราใส่ Seal ได้ 3 อัน แต่ว่าเราจะไม่ยุ่งกับ Seal Evade แล้วกัน เพราะ Evade เราแก้ได้ด้วยวิธีอื่นนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีหนึ่งเราใส่แค่ 2 อันพอ อันนี้ครับ เราก็ ใส่เลยเนี่ยครับ มันก็จะบอกว่ามันเพิ่ม Attack กับเพิ่ม HP เนาะ เราก็เราอัพดู นี่ครับเลเวล 10 ได้ โอ้โห บวกเยอะนะครับ ถือว่าคุ้ม ลองใหม่ เราก็อัพอีก เอาทีละ 10 เลเวลแล้วกัน จะได้ safe safe หน่อย ไปถึงเลเวล 20จะใส่ Attack กับ HP เหมือนเดิมนะครับ โอเค 36 นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เพิ่มไปอีกครับ ทีละ 10 เลเวลครับ จะได้ไม่ มากเกินไป อย่างเงี้ยครับ เลือดมันก็ยังไม่ยอมเต็มเนาะ แต่ก็ ไม่เป็นไร เอาเท่านี้ละ ไอ้ครับเลเวล30แล้วเพิ่มมา138ผมก็เริ่มหวั่นใจแล้วเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร เอาทีละ10เลเวลแล้วกัน เหมือนเดิมนะครับ อ่ะไป HP น่าจะเต็มนะครับ อันนี้160บวก22อันนี้ถือว่าน้อยนะครับ22แต่ก็ อ่ะ10เลเวลสุดท้าย ไปเลยครับเราจะใช้แค่ Seal Attack อย่างเดียวนะครับในค่าสุดท้าย ไปครับ โอเคครับอันนี้ถือว่าสำเร็จนะครับ ถามว่าทำไมถึงผมถึงบอกว่าสำเร็จก็เพราะว่า เมื่อใดก็ตามที่ค่า สุดท้ายเนี่ยครับ มันน้อยกว่า30เนี่ย เราจะสามารถใช้ค้อนบวกเพิ่มลงไปได้ทีนี้ค้อนไปเอามาจากไหนคือจริงๆแล้วอ่ะใน PVP อ่ะบางอาทิตย์มันก็จะแจกมาครับเป็นรางวัลแล้วก็แจกมาจากใน mission ประจำเดือนเนาะแต่ว่า พอดีผมหัวร้อนไปแล้วแล้วก็ตอนแรกๆก็เล่นไม่ค่อยเป็นก็เลยยัดมั่วๆไปก็เลยหายไปหมดแล้วทีนี้ก็เลยต้องไปสะสมค่ากันใหม่ว่าทำยังไงเราถึงจะ เอามาให้เต็มได้เดี๋ยวผมไปกดแลกให้ดูก็แล้วกัน น่าจะมีแต้ม arena พอจะแลกได้บ้างนะครับ ก็เข้าไปใน Mock Shop นะครับ ใช้แต้ม Arena Medal นะครับอันนี้นะครับ จริงๆมี seal ขายนะครับแต่ว่า seal พวกนี้จริงๆมันฟาร์มได้แล้วก็ ผมก็แนะนำว่าให้แลกค้อนดีกว่านะครับเพราะค้อนค่อนข้างแพง ผมก็แลกให้ดูเลยนี่แหละครับค้อน1อันค้อนแลกได้แค่นั้นแหละ แลกได้วันละอันครับ ค่อยๆแลกไป แล้วเราก็กลับไปที่อาวุธของเราใหม่ นี่ครับ เราใช้ค้อนเลยครับบวก Attack คือใช้ได้10อันนะครับพอกดไปมันก็จะลดไป1นี่ครับ ตอนนี้ของเราเนี่ย21ห่างกับ205จาก226แปลว่าห่างไป21แปลว่าต้องใช้ค้อน7อันผมก็ต้องไปสะสมค้อนมาใหม่ อีก7อันให้ได้ โอเค ผมก็กดใช้ไป มันก็จะเพิ่มทีละ3ครับ ก็เนี่ยครับขาดค้อนนี่6อันค้อน6อันเมื่อไหร่ผมก็ครบ6อันเมื่อไหร่ผมก็จะได้ อาวุธที่ Attack เต็มครับ ก็ นี่คือวิธีการอัพ อาวุธที่ถูกต้องนะครับควรจะใช้ seal เข้าไปแต่ตอนแรกเนี่ย ที่ผมไม่ยอมใช้ seal ในการอัพในครั้งแรกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเคยลองใช้ seal 10 เลเวลครับมัน เพิ่มแค่10เองครับแล้วผมก็ fail มากผมก็เลยคิดว่า สงสัยมันคงจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอกมั้ง ก็เลย หลังจากนั้นก็เลยไม่ใช้อีกเลย แล้วก็ เนี่ยครับ ไปลองตีตีทุบๆมาดู แล้วก็พบว่าจริงๆแล้วการใช้ Seal มันถูกต้องแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอัพอาวุธที่บวก 5 เราควรจะใช้ Seal นะครับ แล้วเราควรจะเตรียมมันไว้ทั้งหมด 49 อัน ทีนี้จริงๆแล้วเราควรจะดูค่า เราควรจะเอาอะไรบ้าง อย่างจริงๆ Seal HP เนี่ย ถามว่าใช้ให้ตรงนี้มันเต็มอ่ะ มันก็ดีครับ หรือจริงๆ ถ้าใครไม่สนใจ HP เลยจริงๆอ่ะ เราก็เอาเฉพาะ Seal Attack เลยก็ได้ พอดีว่า Golden Blade เนี่ยครับ มันเป็นอาวุธที่ไม่มีค่าอื่นเลย ก็เลยไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันเท่าไหร่ เราก็เลยจริงๆใช้แค่ Seal Attack อย่างเดียวก็ได้ HP มันนิดหน่อย แต่ก็ ผมก็ไหนๆก็อัพให้ดูแล้วก็ว่าใช้ 2 อันก็โอเคครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้เนี่ย ก็อย่างที่โชว์ไปตอนแรกนะครับ stat น้อยมาก ถ้าอยากได้เต็มยังไงก็ ควรจะใช้นะครับ โดยเฉพาะในอาวุธที่ค่า Attack สูงๆนะครับ ก็หลังจากนี้ก็คือผมก็จะต้องไปหาค้อนมาอีก 6 อันนะครับ ก็คาดหวังว่าเดือนหน้าที่มันแจกมา จะทำให้ผมมี ค้อนมาเติม <laughs> Golden Blade ของผมได้เต็มขึ้นนะครับ แต่ก็ถือว่าจริงๆแล้วเป็นค่าที่พอใจครับ เราก็ยังมีอาวุธอีกหลายอันนะ เราก็ควรจะทำแบบนี้แหละครับ ทุกๆครั้ง ไม่งั้นอาวุธของเราก็จะ ค่าไม่เต็มครับ แล้วเราก็จะ เสียดายครับ ขาดทุนไปเนาะ ส่วน วิธีทำอาวุธบวก 5 เนี่ยจริงๆผมว่าคนอื่นก็พูดไปเยอะแล้ว เราก็ ค่อยเอาไว้ว่ากัน ผมอาจจะทำให้ดูอีกทีนึงก็ได้ครับ เดี๋ยวตอนผมไปฟาร์ม Ragnarok นะครับ มา อาจจะมารวมให้ดูว่าทำอาวุธบวก 5 เนี่ยทำยังไง แต่ว่า ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย คือจริงๆผมโชคดีมากกว่า เพราะว่ายังไม่มี patch เลือก type อาวุธนะครับ ทำให้มันค่อนข้างมีความเสี่ยงในการขึ้นบวก 5 แล้วจะได้ type ที่ต้องการนะครับ พอดีผมโชคดีที่ทีเดียวได้เลย ก็เลย รอดไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนทำอาวุธที่ดี ถูกต้องกับตัวละครของเรา นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ